ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระลูกค้านะครับที่เช่ากับผมแล้วก็ให้ผมเลี่ยมให้ด้วยนะครับนะอ่ะงานเลี่ยมที่ผมชอบนะพี่ๆก็คืองานเลี่ยมแบบนี้แหละนะครับเลี่ยมไม้เนาะนะครับ เลเซอร์นะครับอ่ะ นี่นะครับขออนุญาตซูมใกล้ๆนะ นะครับพระองค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับอืม พี่เขาน่าจะเป็นทหารหรือตำรวจสักอย่างนี่แหละนะครับเห็นใส่ชุดราชการอ่ะ นี่นะครับองค์นี้นะครับ <laughs> องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ฐานหมอนหัวแหลมนะครับนะนี่นะครับ ชึบชึบ นี่ตัวจริงเสียงจริงครับขอผมขออนุญาตพี่เขารีวิวแล้วนะครับนี่ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันตุ๊กตานะครับด้านข้างล่างก็จะเป็น คาถานะสิวังพมามะอะอุนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะยิงเลเซอร์นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับอ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อใบลานนะครับอ่า อ่าองค์ต่อมานะครับองค์นี้ครับ องค์เนี่ยเหมือนของผมทุกอย่างเลยที่ผมห้อยคออยู่ทุกวันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นจะเป็นพิมพ์บล็อกอะไรต่างๆนะครับเหมือนของผมทุกอย่างเลยนะครับอ่ะองค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับองค์นี้ก็จะส่งพรุ่งนี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือชัดเจนนะครับ นี่ นะครับ ไม้เนี่ยใช้ไม้อะไรนะครับอ่ะผมจะตอบให้นะพี่ๆไม้เนี่ยคือไม้พยุงนะครับ เป็นไม้พยุงจากเวียดนามด้วยนะครับพี่ๆไม่ใช่ไม้พยุงไทยนะถ้าไม้พยุงไทยเนี่ยเขาบอกว่า มันน่าจะ แตกง่ายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนะเขาก็เลยใช้ไม้พยุงเวียดนามนะครับเพราะว่ามันมีความเหนียวอะไรประมาณนั้นนะครับเมื่อกี้ก็ยืนคุยกับช่างมานะครับผมก็เลยถามว่าไม้พยุงเนี่ยเขาเรียกว่าไม้พยุงอะไรนะครับเขาบอกว่าเป็นไม้พยุงไหหลำนะครับไหหลำคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนแรกผมนึกว่าไม้ไม้พยุงจากประเทศจีนเขาบอกว่าไม่ใช่เอามาจากเวียดนามสั่งตรงมาจากเวียดนามอะไรประมาณนั้นนะนะครับ เออผมก็เลยถามว่าเออมีคนให้เลี่ยมไม้สักทองบ้างไหมไม้สักอะไรประมาณเนี้ย พี่เขาบอกว่าเคยอยากทำอยู่เหมือนกันนะครับแต่สู้ราคาไม่ไหวนะครับ ถ้าทำเนี่ยราคาต้องขึ้นหลักพันทั้งหมดเลยถ้าถ้าเป็นไม้ไม้สักทองนะนะครับอันนั้นสงสัยน่าจะมีราคาสูงนะไม้สักนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้ราคาเหมือนกันนะครับอ่ะกรอบเนี่ยจะเป็นไม้พยุงนะครับพี่ๆที่ผมเลี่ยมให้เนี่ยนะครับที่ผมสั่งเลี่ยมให้ นี่สององค์นี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับเลี่ยมกรอบให้อย่างดีนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นยันตุ๊กตานะครับ นี่แต่ละองค์เนี่ยเนื้อไม้จะจะไม่เหมือนกันนะพี่ๆเนื้อไม้จะไม่เหมือนกันนะ นี่องค์เนี่ยจะดูสว่างนะครับ ผมว่านะช่างอ่ะเขาจะเลือกองค์เนี่ยไม้ไม้สว่างก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าองค์พระเนี่ยเขาจะเป็นสีดำเนาะนะครับเขาเลยเลือกไม้สว่างมาให้นะครับส่วนองค์เนี่ยจะเป็นสีแดงเนาะนะครับจะเป็นเนื้อดินสีแดงนะครับเขาก็เลยเอาไม้เข้มให้นะครับเพื่อที่จะได้ตัดกับสีพระด้วยนะครับอ่ะแต่ถ้าพี่ๆแขวนไปเรื่อยๆนะครับสีเนี่ยจะคลาสสิกมากๆเลยนะครับ สีเนี่ยจะกลายเป็นสีคลาสสิกมากๆเลยผมมีตัวอย่างให้ดูไหม อ่ะเดี๋ยวดูในคอผมแล้วกัน อวดแล้วอวดอีกนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรให้อวดหรอกแต่อยากอวดเฉยๆนะครับอ่ะ นี่ถ้าเราใส่นานๆไปนะพี่ๆเห็นไหม นะครับอันนี้ก็จะโดนคราบเหงื่อคราบขี้ไคลผมเยอะไปหน่อยนะครับอ่ะนี่มันจะดูคลาสสิกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับจะดูคลาสสิกแบบนี้เลย อ่ามาดูพระมาดูพระปิดตาบ้างนะครับนี่อันนี้เป็นหลวงปู่ศรีวัดเขาท่อมบุญนาคนะครับอันนี้ผมก็ออกแบบเองนะเนี่ยนะครับออกแบบให้เหมือนนะเนี่ย นะครับปวดหัวกับช่างอยู่สักพักหนึ่งอ่ะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนโลโก้แล้วผมพยายามเอาโลโก้ประจำตัวของหลวงพ่อนั้นๆนะครับมาใส่นะนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวสิงด้านบนนะครับอ่ะเนี่ยตอนเรียกมาใหม่ๆเนี่ยจะเงาแวบแบบนี้เลยพี่ๆนะครับจะสวยสว่างเงาแวบแบบนี้เลยแต่พอใส่ไปนานๆนะครับเนี่ยสีไม้คลาสสิกก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันเงาวาวแบบนี้เลยนะครับคลาสสิกดีนะพี่ๆคลาสสิกดีนะครับนี่ อ่ามาดูพระศิวลีของผมบ้างนะครับนี่ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับสององค์นี้พิมพ์เดียวกันเลยนี่เห็นไหม พิมพ์เดียวกันเลยแต่กล้องไม่โฟกัส อ่านี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ของผมนะครับ นี่ นานๆไปนะพี่ๆสีก็จะเข้มๆเหมือนเหมือนของผมนี่แหละนะครับจะคลาสสิกเหมือนของผมเลย นี่ หลวงพ่อกวยชุตินทโรด้านล่างนี่ ช่วงพมามะอะอุนะครับ อ่ะโปรโมทแล้วโปรโมทอีกอ่ะ นะครับพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับหรือว่าอยากให้ผมหาให้นะครับในราคาเบาๆก็ติดต่อได้นะครับพี่ๆตอนเนี้ยมีอยู่พี่ท่านหนึ่งเนาะเขาให้ผมหาสมเด็จหลังศิวลีพิมพ์เล็กพิมพ์คะแนนก็คือพิมพ์แบบนี้แหละนะครับ นะแต่ผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะเอาบล็อกวัดหรือว่าบล็อกวัดราชนัดดานะแต่ถ้าเป็นบล็อกวัดโฆสิตารามอ่ะน่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันล้วนๆนะนะครับแล้วด้านหลังพระศิวลีเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอาจจะเอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยนะครับถ้าเป็นบล็อกวัดนะแต่ถ้าองค์นี้จะเป็นบล็อกวัดราชนัดดานะครับอืมก็สวยเหมือนกันนะครับ อืม ส่องไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ส่องไม่เห็นอะไรเลยนะครับเพราะว่ากรอบมันลายแล้วนะ นี่อันนี้บล็อกวัดราชนัดดาอันนี้ได้มาจากเฮียหนง สายตรงหนึ่งเก้าห้านะครับเฮียหนงกิ่งแก้วนะองค์เนี้ยนะครับได้มาพร้อมบัตร นะครับ อ่า นะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขาให้ผมหาสมเด็จหลังศิวลีเนาะนะครับผมยังหาราคาเบาๆไม่ได้นะพี่ๆแต่ละองค์เนี่ยสตาร์ทสองพันขึ้นทั้งนั้นเลยอ่ะผมจะหาราคาพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย มันก็หายากนะครับถ้าผมไปเช่าแพงๆมาผมเอามาบวกองค์ละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย นั่น ผมคิดว่าน่าจะนานอ่ะกว่าผมจะปล่อยได้ผมไม่สามารถแบกพระหลักพันได้แบบเป็นเดือนผมไม่สามารถผมไม่สามารถแบกได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า นั่นแหละก็อย่างที่ที่ก็อย่างที่ผมบ่นไปแหละผมเจอวิกฤตอยู่ช่วงนี้นะครับก็เลยขยับตัวอะไรมากไม่ได้นะครับเนี่ยอย่างพระสององค์เนี่ยผมก็สำรองจ่ายไปก่อนนะครับแต่ว่ามีพี่ท่านหนึ่งเขาจ่ายเต็มมาแล้วนะนะครับแล้วที่เหลือก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับก็ไม่เป็นไรนะลูกค้าเก่าก็อย่าบิดผมก็พอนะครับเพราะว่าผมเอาเงินของผมเนี่ยออกให้ก่อนนะครับแล้วพี่ค่อยมาผ่อนกับผมหรือยังไงก็มาคุยกันนะครับนะถ้าผมเจอบิดมาเนี่ยผมงานงอกเลยนะครับไม่รู้ว่าจะปล่อยได้หรือเปล่านะครับถ้าถ้าสมมตินะถ้าผมโดนบิดขึ้นมานี่งานเข้าผมเลยนะนะครับเพราะว่าผมสำรองจ่ายไปก่อนนะนะครับวันเสาร์เนี่ยเป็น deadline ของผมแล้วพี่ๆนะไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ จะรอดรอดหรือไม่รอดก็รอดูวันเสาร์นะพี่ๆ อ่ะขอแวะบ่นนิดหน่อยอ่ะสรุปนะครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับหรือว่าอยากให้ผมหาให้ในราคาถูกๆก็ติดต่อมาได้เลยนะครับนะตอนนี้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยที่แท้ทันท่านนะครับก็มีแค่สององค์นี้นะครับก็จะมีพระสังกัจจายแล้วก็พระศิวลีนะครับมีแค่สององค์นี้นะครับส่วนองค์นี้นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆขอบคุณนะครับที่ยังติดตามผมขอบคุณมากๆครับ